สัก
รัชกาลที่สิบนะครับเมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศ
วาพระบารมีปกกระหม่อม ข้าพระบาทมานัดน้อมจำนงทวิน บุลันลอยเลือนฟ้า มาโลมดิน ชุบชีวินสาบสานหวาน ในกาบกวี เป็นบุญกล้าวที่ได้เฝ้า อยู่คนละบาทวโรกาสประภาทอง นาทีสี ประมวลใจ ถวายใจ โดยภักดี กรองวจีกล่อมพระทัยให้ชื่นเอ่ย สักกวา เฝ้าเบื้อง อยู่คนละบาท อภิวาทเรียงถอย ร้อยกรองถวาย ถูกกำหนดบทเชิญกล่าวเกริ่นชาย ชวนสองสายสมรมาร้อยวาที ว่าเรือเอ๋ยเรือล่อง ฝ่าฟองคลื่น ตกประมาเมื่อหน้า นี้ เอื้อนคำหวาน นอนรำคำกวี มาชื่นชมพระบารมีวันนี้เอ่ย
ค่ะเป็นสักวาหน้าพระที่นั่งเรื่องไกรทองนะคะแสดงบนเรือพระพาทยานในลำน้ำแม่กลองอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ